เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผัด ก๋วยเตี๋ยวแขก ผัดก๋วยเตี๋ยวแขกเราจะใช้เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่แช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็จะผัดใส่ถั่วงอกใส่ พริกหยวก อุ้ยหยวก ใส่พริกหยวก เป็นอาหารพนักงานนะครับร้านเรามีพนักงานแขก เยอะ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว หนีกลับบ้านกลับช่องกันหมดแล้ว ก็เลย ทำแค่ที่เดียววันนี้เราจะทำแค่ที่เดียว ผัดก๋วยเตี๋ยวแขก ผัดก๋วยเตี๋ยวแขก ผัดก๋วยเตี๋ยวแขกสูตรนี้ได้มาสมัย ไปเดินตลาดบาท่า ตลาดบาท่าที่ซาอุ อาระเบียแล้วก็ไปเห็นเขา ผัดขาย ในตลาดนัดที่ตลาดบาท่าก็เลยจะมาทำให้พนักงานทำเดี๋ยว Tonight I'm gonna cook. I'm gonna show you how to cook stir fry thick noodle with curry powder. I will use the big thick noodle and stir fry with the chicken, bean sprout, carrot and pepper. So let's get start cooking. Okay, start เลย start เลย เราจะปรุงละเราจะผัดละนะครับ ใส่น้ำมันลงไป อาหารแขกขาดไม่ได้คือน้ำมันนะครับ อาหารแขก ย่อลงหน่อยย่อลงหน่อย แล้วก็ใส่ไข่ ตอกไข่ใส่ลงไป นะครับ เรียกว่าผัดก๋วยเตี๋ยวแขกก็เปลือกอีก ขาดไม่ได้คือหอมใหญ่นะครับก๋วยเตี๋ยวแขก ขาดไม่ได้เลยหอมใหญ่ Egg, cooking oil, egg and onion. แล้วก็ใส่ไก่ chicken ไก่ พริกเขียวแดง pepper, spring onion.
อันนี้ก็เส้นใหญ่ Thick rice noodle rice thick noodle ใส่ลงไปตัวมัน เดี๋ยวอีก ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆผัดไปเพราะว่าเส้นใหญ่ มันจะเอาให้จนเส้นมันนุ่มนะครับ ใส่น้ำมันเพิ่มหน่อย จะได้นิ่มไว เดี๋ยวมาใกล้ๆมาใกล้ๆจะได้เห็น ปรับกล้องก่อน ไง ก๋วยเตี๋ยวแขกขาดไม่ได้คือผงกะหรี่นะครับ ผงกะหรี่ ใส่ผงกะหรี่ลงไป ใส่ผงขมิ้นหน่อย มันจะได้เหลืองๆ ก๋วยเตี๋ยวผัดแขก ผัดก๋วยเตี๋ยวแบบแขก เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย This menu we call stir fry noodle with the curry powder. Time to seasoning sugar, a bit more sugar, seasoning powder, seasoning salt, and stir it. แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ถั่วงอกลงไปหน่อยจะได้เป็นเหมือนผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วแขก ก๋วยเตี๋ยวคั่วแขกนะครับ มันจะช้าตรงไอ้ ทำให้เส้นนิ่มนี่แหละ ใส่น้ำก็ได้ ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อย มันจะได้ กลมกล่อม ก๋วยเตี๋ยวคั่วแขกครับ อาหาร สำหรับพนักงานแขกแต่ก่อน 4-5 คนตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนล้างจานคนเดียวแล้ว เสร็จแล้วแหละ เสร็จแล้ว นะครับ เราจะจัดใส่จานทีเนี้ย นี่เป็น กับข้าวพนักงานนะครับ อาหารพนักงาน เมนูนี้สูตรนี้ ได้มาสมัยไปเดินตลาดนัดบาท่าที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเห็นเขาผัดขายข้างทาง ตาคั่งก็เลย จำมาทำให้พนักงาน กินนะครับเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วแขกหรือว่าภาษาอังกฤษ เรียกว่า stir fry thick noodle with curry powder stir fry thick noodle with curry powder โอ้โอ้ look at this ว้าว เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วแขกไหมเอา เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ <laughs> พนักงานเอาไอ้นัท It's your food กับข้าวพนักงานครับทำอาหารพนักงาน แต่ก่อนพนักงานมีแขกมี 4-5 คนตอนนี้เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว เพราะว่า มันไม่ถูกกันต่อยกัน แล้วก็ กลับมาดีกันแล้ว ดีนะที่รอบนี้ยังไม่เข้าข้างใครไม่งั้นเป็นหมาหัวเน่าอีกแน่เลย เพราะว่า <laughs> มันเป็นพี่น้องกันแล้วมันก็ต่อยกันอพยพหนีสงครามมาอยู่อังกฤษแล้วยังต่อยกันอีก ไม่เข้าใจ คนแขกจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ